สวัสดีครับ ผมอวยหลายอย่างนะครับ วันนี้จะมาทดสอบวัดรอบ Auto meter sport comp silver นะครับ สามเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ ไฟหรี่ติดปกตินะครับ ปุ่มเช็คทำงานปกตินะครับ ตั้งค่าได้ปกตินะครับ ขออนุญาตตั้งไว้รอบต่ำสุดนะครับ ที่ สามพันห้า เดี๋ยวจะเสียงดังรบกวนคนอื่นนะครับ เดี๋ยวลองมาทดสอบดูนะครับ เสียงนิ่งๆนะครับ พันห้า นะฮะ รอบเครื่องก็พันห้านะครับ รอบตรงนะครับ เช็คใช้งานปกตินะครับ ขออนุญาตตั้งไว้ สามพันห้า นะฮะ ลองเบิ้ลดูชิปไลท์นะครับ สามพัน สามพันห้า ยิงปกตินะครับ เดี๋ยวลองขยับขึ้นไปที่สัก สี่พัน รอบนะครับ ที่ สี่พัน รอบนะครับ ทำงานปกตินะครับ รอบวัดรอบอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งพัน รอบนะครับ รอบรถก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน นะครับ รอบตรงปกตินะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ